สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจาจะมาสอนเรื่องการสร้างมุม เอ็ม เอ็น พี ให้เท่ากับมุม เอ็กซ์ วาย แซด ลบกับมุม เอ บี ซี นะคะ อันดับแรกเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากสร้างรังสีค่ะ สร้างรังสีขึ้นมาก่อนนะคะ ตั้งชื่อรังสีว่ารังสี N P ค่ะ ต่อไปนะคะ นำวงเวียนค่ะ มากางเท่าไหร่ก็ได้ วางที่จุด B นะคะ ลากให้ตัดแขนทั้งสองข้างของมุม B ค่ะ โอเค กางเท่าเดิมนะคะ วางที่มุม Y ค่ะ แล้วก็ลากให้ตัดแขนทั้งสองข้างของมุม Y ค่ะ ต่อไปค่ะ วางที่จุด N ก็ลาก พอประมาณนะคะ โอเคค่ะ ตั้งชื่อจุดตัดค่ะ จุดตัดกอไก่ จุดตัดคอไข่ จุดตัดคอควาย และก็จุดตัดงองู ตรงนี้ตั้งชื่อว่า จุดตัดจอจาน ต่อไปนะคะ เราก็จะนำมุม x y z มาก่อนนะคะ ไปวัดขนาดของมุม x y z โดยวางวงเวียนที่จุดคอควาย กลางไปหาจุดงองูนะคะ กางได้ขนาดแล้วนะคะ ก็ลากรอยวงเวียนให้เห็นชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะ นำวงเวียนมาวางที่จอจาน แล้วก็ลากค่ะ ตั้งชื่อจุด ตรงนี้ค่ะ จุดตัดชอชิง ต่อไปนะคะ เราก็จะไปวัดขนาดของมุม เอ บี ซี เพื่อที่จะมาลบออก ลบออกโดยการหันวงเวียนย้อนกลับมานะคะ วัดขนาดของมุม เอ บี ซี ก่อน กางให้ได้ขนาดเท่ากับจุดตัดกอไก่ไปยังจุดตัดขอไข่นะคะ แล้วก็ลากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วางที่จุดชอชิงค่ะ แล้วก็หันวงเวียนย้อนกลับมานะคะ หันวงเวียนย้อนกลับ เสร็จแล้วก็ลากค่ะ ขออภัยค่ะ นักเรียนพยายามอย่าให้วงเวียนเคลื่อนนะคะ อีกทีนะคะ วางที่จุดกอไก่ไปยังขอไข่นะคะ โอเค แล้วก็วางที่จุดชอชิง แล้วก็ลากนะคะ โอเค โอเคค่ะ โอเค ตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้นะคะ จุดตัดชอช้าง เสร็จแล้วนะคะ ลากจากจุด N ผ่านจุดชอช้างไปนะคะ ตั้งชื่อว่าสี เอ็น เอ็ม นะคะ เราก็จะได้มุม เอ็ม เอ็น พี ที่มีขนาดเท่ากับมุม เอ็กซ์ วาย แซด ลบกับมุม เอ บี ซี เรียบร้อยค่ะ นักเรียนคนไหนสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาตอบคำถามให้ค่ะ